สวัสดีคุณผู้เค็มทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้จะมาเล่นโตโล
ถึงตาคุณแบนแล้ว
ใช่ เอ่อ รีวิว skin หมึกต้องรีวิวไหมโอเค ถ้าอยากรีวิวช่วยกดไลค์ถึงห้าไลค์ด้วยเนอะถ้าอยากให้รีวิวอะ skin ใหม่นะ ขอคลิปนี้ขอให้ถึงห้าไลค์ก็พอนะทุกคน
เป็นฝ่ายเลือก
จะได้รีวิว skin มึกมึกมึกพร้อมกับการป่วนเปียขั้นสุดยอด ป่าเออใช่ป่าป่า โซโล่
เป็นฝ่าย
ยำกำหม่อมและ skin ใหม่ที่เพิ่งได้มา ไม่ใช่อะไรนะ จะตกคอนแล้ว
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
แพ้ตอนนี้คือตกคอนแล้วจ้า แบบ ตกยังไงรู้ไหมแบบตกเลยอะ คือตกปัดตกเลยอะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมเนอะ แล้วส่วนเซตก็ใช้เซตนี้ โอเคไปเจอกันในเกมนะครับ บ๊ายบาย แล้วก็กราบกราบกราบในเกม ใช่ ไม่อยากตกคอนเนอร์ สวัสดีทุกคนเจอกันในเกมแล้ว
รู้ไปด้วยกัน
ฮะเอาลืมเปลี่ยน spell อ่าโซโล่ flicker ไม่ work
ถอยมาให้หมด พระพิงดุมาแล้ว
นี่ นี่แหละเท่อะเนี่ยตรงนี้แล้ว โอ้เลียด้วย ต่อตัวแล้ว ว้าว เท่เกิน เท่อย่างนี้ต้องต่อยหน้า เชีย ดักปุ่ม ดักปุ่มมาเดินออกมา เดินออกมาต่อยหน้า
การคุกคามเจ้าอย่างรุนแรงคือมารยาทของข้า
โตโน่ล่าเหยื่อ เหยื่อ โตโน่ล่าเหยื่อ เหยื่อเหยื่อเพียบเลย นี่มัน คือของโตโน่ เด้อโตโร่ได้คิว โตโร่ฆ่า โตโร่ดูดซับปล่อยพลัง โตโร่ต่อย โตโร่ กันนำเป็นเพื่อนโตโร่ หมอ หมอ โตโร่ขีดหมาแก่โตโร่ระเบิดพลัง โตโร่จะตายช่วยโตโร่ด้วย
You have been defeated.
อีขอโทษนะลิง
ตื่นมา
โทษทีเราห้าวไปหน่อย
ข้าก็รู้สึกโกรธทันทีเลย
ฮะ หมอ เดี๋ยวหมอจะกระเหมือบ ฟอเรนติโน อยากโดนวากินแน่ เดี๋ยวจัด
แม้ข้าจะดูบ้าคลั่งแต่ข้ากินมังสวิรัตินะรู้ไหม
อึ๊บปี หมอช่วยหมอด้วยหมอ หมอหมอจะตายแล้วหมอเปลี่ยนของแป๊บหมอ โอ้เหมือนปาลัมปิกี้ตัวนี้มันจำไม่ได้ หมอขอเปลี่ยนแล้วหมอ หมอ หมอจะตายแล้วหมอกลับแล้วหมอ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี You have been defeated.
ไม่ทันอะหมอให้ทำยังไงอะหมอ เวียนหมอ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ทำไมทำไมหมอ
Ally has been defeated.
หมอ
An enemy has been defeated.
หมอ หมอ
An ally has been defeated.
พลังแห่ง
ระวังเขาของข้าให้ดี
หมอ
An enemy has been defeated.
ไปด้วยหมออ้าหมอ ฆ่ามันหมอ หมอ หมอ
You have defeated an enemy.
อ้า
An ally has been ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
หมอ หมอ
Has been defeated.
อ้าหมอ นี่คือพลังแห่งโตโล หมอ ตัวโลหมอ
ลุยไป
หมอ
An enemy has been defeated.
หมอยำกับหม่อมแบบหมอหมอ หมอ หมอจะตายแล้วหมอแอะ
You have been defeated.
ลาก่อนหมอ
แนวป้องกัน
ไปได้ไหมหมอ
ปกป้องเอทานอร์เยี่ยงชีพ
เออ ผักที่เชียร์หมัก อืมฟลอเรนติโนอยู่ตรงนั้นนะหมอ ระวังด้วยนะหมอ
กำลังไปช่วย
มาช่วยแล้วนะหมอ
โจมตี
ฮะ เข้าเลยใช่ไหมหมอ หมอ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
หมอ ยำกับหมอแบบหมอ เนี่ย
You have been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An ally enemy triple kill.
ฮะ
Your tower has been destroyed.
ทุกคนเมื่อกี้เห็นอะไรไหมหมอ
ปกป้องเอทานอร์เยี่ยงชีพ
หมอ ทุกคนเมื่อกี้เห็นอะไรไหมหมอ อะไรวะน่ะ บักเหรอ บักเทวนาถเหรอ หมอไปคิดนะหมอ นี่รอใครนะหมอ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี Your tower has been destroyed.
มาแต่หมดแล้ว เอฟเฟกต์เฉยๆ เต็มสิบให้เก้าไปเลยหมอ ขนาดนี้
Has been defeated.
อย่าลืมดูให้จบนะหมอ หมอ ยำกับหมับแบบ
ข้าเพิ่งจะอุ่นเครื่อง
หมอ หมอ
An enemy has been defeated.
ล้างแบบ หมอ
An ally has been defeated.
อีกแล้วหมอ หมอ นุ
Enemy onslaught.
มิติหมอ มิติหมอ
An ally has been defeated.
จัดฟิกนะหมอ จะแพ้อีกแล้วหมอ เออหมา
Your tower has been destroyed.
คิดเราแบบนิดเดียว
ข้าจะดูบ้าคลั่ง
นิดเดียว
ข้ากินมังสวิรัตินะรู้ไหม
มังสวิรัติหมอ
ยังไม่เกิด
ไม่กินนะกินแต่เนื้อหมอ
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
หมอหมอ หมอ
Enemy bloodbath. An ally has been defeated. Shut down.
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
หวัดดีหมาหมา หมาหมาหมา
Enemy ultimate.
หมา
You have defeated an enemy.
ตายไปครับหมอ
You have been defeated.
หมอ หมอกลับมาในไฟอีกแล้วหมอ
จดจำเทวนาสไว้ให้ดี
แต่เลือดอะหมอ เอ้ย เอ้ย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 
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ดักปุ้มแบบหมอ
อย่ามาแย้มกับกระทิง
หมอแต่ฟิกเกอร์หมอ หมอหมอ หมอ หมอ มาดีหมอ ไม่ได้กันนะหมอ
ถอยมา มาแล้ว
โอ้เทวนานะหมอใส่เลยไหมหมอ ใส่เลยไหมหมอ หมอ หมอ หมอหมอ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
หมอไปแล้วหมอจักแบบหมอ
ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่น
หมอ หมอแบบไม่ได้
You have been defeated. Defeated.
โดนนะหมอไปทำไมคนเดียวอุ้ย โดนนะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ไปจิกนะหมอ
อิกราซิลให้พลังแก่พวกเรา
ขอโทษนะหมอ หมอ ผมบอกแล้วหมอ บอกอย่างนี้บอกอย่างนี้
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เดี๋ยว
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
ข้าต้องการที่จะระบายความพิโรธของข้า
ยังไม่ได้ป้อมเลยนะหมอ
You have been defeated.
ก็เกินแล้ว
Holy Dragon has been defeated.
An enemy has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี skill ultimate ยังไม่พร้อม ป้อมในของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Enemy, enemy onslaught.
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
Enemy double kill. You have been defeated.
กำลังถูกโจมตี
ไปแล้วนะครับคลิปนี้ถึงจะแพ้แต่ไม่เป็นไรเนาะ ก็เนาะสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้แล้วช่วยกดไลค์กด subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน